นั้นการที่จิตมีการดับและการเกิดนั้น ก็เรียกว่าจิตมีการมาการไป นะจิตมีมามีไป อยู่กับลมมันไม่อยู่นะปุ๊บไปโน่นอีกแล้ว คิดเรื่องยี่สิบสามสิบปีอะไรมันคิดไปได้หมดนะไปทั่วโลกเลยนะ ต่างประเทศมันก็ไปใครไปเที่ยวต่างประเทศมันก็นึกได้หมดเลย ก็ดึงกลับมา อาการดึงกลับมาเนี่ยเรียกว่าสติ หรือการระลึกได้ หรือการละนันทิ ละความเพลินละอารมณ์นั้นไป แล้วกลับมาตั้งอยู่กับลมหายใจ จริงๆหลักการแค่นี้ เอากลับมาเพื่ออะไร เอากลับมาเพื่อ ละการเกิดของจิต เพราะจิตออกไปรับรู้ในจิตสร้างการเกิดแล้ว จิตที่เกิดจะเดินไปสู่การดับ เสื่อมและดับแตกสลาย